พี่น้องเอ๋ย ไผว่าอีสานแล้งให้จูงแขนกันมาเบิ่ง ข้าวยังเต็มอยู่นา ปลายังเต็มอยู่ห้วย มันสิแล้งได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิม มาพบมาพ้อกันทุกเช้าเนาะค่ะ เช้านี้เช้าวันที่เจ็ดแล้วเด้อพี่น้องคะ มื้อนี้มีแนวทางลับเฉพาะวงในแอดนางฟ้าน้อยมาแล้วเด้อผู้ใดรอค่ะ หกหางของอาจารย์ลือลั่นเนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์วุฒิมัก แอดชาวโรจน์ฝันที่เป็นจริงเนาะค่ะ อีกหลายสำนักค่ะ คัดมาเน้นๆฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ ผู้ใดกดแล้วแอดขอขอบพระคุณเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กดฝากนิ้วมืองามๆกดให้แอดเด้อค่ะพี่น้องคะ เฮาไปรับชมรับฟังแนวทางกันเลยค่ะ เฮามาประเดิมแนวทางแรกของแนวทางของแอดนั่นเด้อค่ะพี่น้องสรุปล่างของเพิ่นค่ะ สี่สอง สี่เจ็ด แปดสอง และแปดเจ็ดค่ะ ดับหกสองหางเนาะค่ะ หกสอง และหกเจ็ด คือแนวทางดับเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง แล้วแต่ อ่า ความชอบของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดมักดับก็ตามเพิ่นค่ะ ผู้ใดบ่มักดับปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็เน้นๆให้สองหางเนาะค่ะ สำหรับแนวทางล่าง แปดสอง แล้วก็แปดเจ็ด ตามลอตเตอรี่เพิ่นเลยค่ะพี่น้องคะ พี่น้องคะ แนวทางเข้าหรือหลุดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เงินในกระเป๋าเฮาค่ะพี่น้องคะ มักก็ตามบ่มักปล่อยผ่านเนาะค่ะ ทุกตัวเลขคือแนวทางวัดดวงเนาะค่ะ สุดแล้วแต่บุญเฮาค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่เลขลับเฉพาะวงในค่ะ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า บนและล่างค่ะ สองหนึ่ง สองห้า สามหนึ่ง และสามห้าค่ะ เฮามาจวดกันต่อแนวทางนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ สิบหก เดือน หก หกห้า บนค่ะ หลักร้อยให้เด่นที่ เก้า หนึ่ง และสามค่ะ ชุดสองตัวเน้นๆ ศูนย์สี่ สี่ ศูนย์ สี่เก้า เก้าสี่ กันค่ะ หกสี่ สี่หก ศูนย์หก หกศูนย์ ชุดสามตัวเน้นๆ เก้าศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ ค่ะ ล่าง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ด และเจ็ดสาม เนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามกันต่ออาจารย์เจมส์หวยทำมือเนาะค่ะ ชุดสามตัว สี่แปดสอง สองแปดสี่ เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง แต่เป็นตัวกลับซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องคะ ตามต่อกันที่แนวทางของแอดนาค่ะ ฟาดชุดเดียวล่าง แปดสาม สามแปด เนาะค่ะ แนวทางของแอดนา สิบหก เดือนหก หกห้า ค่ะ พี่น้องเฮามาเบิ่งต่อแนวทางของอาจารย์วุฒิมากเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางเพิ่นชุดเน้นๆตรงๆมีสองหางค่ะสำหรับชุดสามโตเพิ่นเนาะค่ะ แปดเก้าเจ็ด หกสี่ห้า ค่ะ สองโตค่ะพี่น้อง เจ็ดห้าเก้าเจ็ด แปดหกหนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์สี่ห้าศูนย์แปด รวยรวยรวยเนาะค่ะพี่น้อง แนวทาง สิบหก เดือนหก หกห้า ค่ะเอามาต่อกันที่ติดลมบนของสาวสวนแตงเนาะค่ะพี่น้องคะ ชุดสามตัว แปดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าห้า เก้าสามแปด สองตัวบนค่ะ เก้าห้า เก้าเจ็ด และเก้าแปด ค่ะ สำหรับผู้ใดรอคอยชุดเน้นเพิ่นบนมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เพิ่นก็ทยอยลงแนวทางให้กันหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ แอดกะฟ้าวนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้ค่ะ มะอะอุ อุอะมะเนาะค่ะ สี่ห้าหนึ่ง สองตัว ห้าหนึ่ง สิบหก มิถุนาหกห้าค่ะ ไปต่อกันที่เลขฝันเป็นจริงเนาะค่ะ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าค่ะพี่น้องคะ สิบหก มิถุนาหกห้า สี่เก้าแปด สี่เก้าแปดสี่ และเก้าแปด ค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดมักถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่แนวทางของแอดคมค่ะ ล่างเน้นๆตัดจาก สิบหก ชุด สามแปด ห้าแปด สามเก้า ห้าเก้า สี่หางนำกันเด้อค่ะ แนวทางล่างเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางศูนย์เดินดีเนาะค่ะ ถ้ามาอีกงวดนี้ก็คือล็อกแท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่อ่าน้ำพระราชทานแปลอ่าลอตเตอรี่เนาะค่ะ แปลโดยแอดเทพค่ะพี่น้องคะ สิบหก มิถุนาหกห้า สามตัว สองห้าแปด หกห้าแปด สองตัวค่ะ ห้าแปด ห้าเก้า และหนึ่งสี่เนาะค่ะพี่น้อง เฮามาต่อแนวทางนี้ค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ สิบหก เนาะค่ะ ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด สามศูนย์แปด ศูนย์แป ปด เจ็ด แปด ค่ะ สามกับแปดตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับอ่าผู้ใดได้แนวทางมีตัวเลขถูกใจแล้วก็อย่าลืมอ่าซื้อลอตเตอรี่กันเด้อค่ะพี่น้อง รัฐบาลก็เปิดขายได้หลายมื้อแล้วเนาะค่ะ แปดสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันที่เม็ดเดียวเน้นๆค่ะ ห้าสาม สามห้า ค่ะพี่น้อง สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้าเด้อค่ะพี่น้องคะ
พี่น้องคะ ลอตเตอรี่เปิดขายแล้วแปดสิบบาทเนาะค่ะ คนขายลอตเตอรี่ย่างขายก็สิขายยาก คนก็สิตกงานเพิ่มเนาะค่ะพี่น้องคะ เศรษฐกิจก็แย่เนาะค่ะพี่น้อง ก็สู้กันไปก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่ชัวร์ล่างเนาะค่ะ สิบหก มิถุนาหกห้า วิ่งที่ห้าค่ะ ห้าสอง และห้าสี่ค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันที่แนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะเข้าสองตัวบนเนาะค่ะพี่น้อง มาตามต่องวดนี้ค่ะพี่น้องคะ เน้นๆค่ะ สี่หก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ค่ะ แนวทางเพิ่นค่ะ ห้าสี่ ห้าหก หกห้าสี่ กันเบิ้ล สี่สี่ และห้าห้า เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าหก หกห้าห้า หกสี่สี่ แนวทางของแอดนางฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง
เฮามาตามต่อแนวทางนี้ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็เข้าเก้าหกหนึ่งโตดค่ะ ไปต่องวดนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าสี่ไม่มาบนและล่างดับไปเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ บนค่ะ เจ็ดเก้าสอง เก้าสอง สองเก้า หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ ล่าง สามสอง สองสาม เนาะค่ะพี่น้อง คันมีโชคมีลาภนำเพิ่นกะร่วมสร้างบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้องคะ หนึ่งสี่สี่ สองแปดศูนย์ สามหนึ่งเจ็ดหก ธนาคารกสิกรไทยเด้อค่ะพี่น้องคะ เฮามาปิดท้ายรายการกันที่แนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งชุดบนและล่างของเพิ่นชุดเต็มกันก่อนเนาะค่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เนาะค่ะ สิบหก ชุดกำลังดีค่ะ มาเบิ่งชุดตัดเพิ่นบัดเนี่ยค่ะ สิบหก มิถุนายน หกห้า บนและล่างค่ะ เข้ามาสองงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง และแปดสอง เน้นว่าบนและล่างเนาะค่ะ สำหรับแนวทางสามหางนั่นคือล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องคะ ก็ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่แบ่งปันข้อมูลในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่แวะมาเป็นกำลังใจให้แอดทุกเช้าเนาะค่ะพี่น้องคะ
ท้ายนี้ก็อยากบอกว่าเลขใดที่ตรงกับใจท่านผู้ชมก็ฟ้าวไปซื้อเด้อ ก่อนสิหาซื้อบ่ได้เนาะค่ะ แล้วพบกับแอดใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ